สวัสดีครับวันนี้โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ จะมารีวิวเสา ที่รถ ลากรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ขนาดนะครับความกว้างจะอยู่ที่สองเมตรนะครับ ยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับตอนนี้
พักพันแม่นบ่ว่าจ้ะ แม่น
แน่นครับ โครงสร้างจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้จะส่งให้กับลูกค้านะครับ อันนี้จะมีหูหูล็อกให้ด้วยนะครับ นี่ครับโครงสร้างนะครับจะเป็นเหล็กรางหน้าสี่หมดเลยนะครับ ส่วนขาบันไดนะครับของทางร้านนะครับ จะเป็นเหล็ก รางหน้าสามนะครับ เหล็กรางหน้าสามเสริมด้วยเหล็กฉากนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กฉากตัวนี้จะเป็นเหล็กเหล็กฉากสองนิ้วครึ่งนะครับ หนาเลยนะครับหนาหกมิลนะครับ ตัวนี้แข็งแรงครับ ตอนนี้ลูกค้ามารับของเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีไฟท้ายให้ด้วยนะครับมีไฟให้ทั้งสองข้างนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือเข้าไปติดตามใน YouTube ช่องโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ พิกัดทางร้านนะครับ จะอยู่ที่ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ถ้ามาถนน เส้น อุดรชุมแพนะครับ จะ ห่างจากโตโยต้านะครับ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ห่างจากปตท.ศรีบุญเรืองอยู่ที่สามร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างโตโยต้ากับปตท.นะครับ วันนี้ทางร้านก็ มาแนะนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ